ไปเที่ยวกัน
ไม่ไปการไปชุมพร
<laughs> สวัสดีครับ GoOuting วันนี้เราจะไปเที่ยวกันครับ เราจะไปชุมพร อ่า หลังจากปิดโควิดมานานนะครับ เราก็ต้องไปเที่ยวหน่อยนะครับ ไม่ได้เที่ยวทิพย์นะฮะ เที่ยวจริงๆ อ่า ตอนนี้กำลังเดินทางไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับ ชุมพร
เราก็แบบ
อากาศเย็นสบาย สมาชิกทีมเดิมครับ เราก็กำลังเดินทางไป ชุมพรกันนะฮะ บรรยากาศสองข้างทางเงียบสงบครับ <laughs> รถน้อยมากเลยอ่ะ
จะเป็นลม
โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ชุมพรนะครับ
ไม่ใช่อะไรนะจะเป็น
มาถึงแล้ววันนี้
ใช่
มาหาดบ้านกูดนะฮะวันนี้มาถึงแล้วแล้วก็กำลังสั่งอาหารกันแบบดูเดือดมากเลยตอนนี้
ส้มตำปูม้ามีไหมคะ ส้มตำปูม้ามีไหม ส้มตำปูม้าเอาพริก
หิวหิวหิว
เอาพริกสองเม็ดพอสามเม็ด
ดูดูพี่ฝนฝนหิวมาก ตอนนี้กำลังสั่งกันแบบเมามันมาก
ย้อนแสงหรือเปล่า
มันเฉยๆไม่เมา
<laughs>
<laughs>
สี่อย่างละ
หน้ามืดไปหน่อย หน้ามืดไปหน่อย
แกงส้มไข่ปลาเป็นหม้อไฟนะคะ
ก็
แล้วก็กุ้งอบวุ้นไอ้กุ้งอบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
เอ่อขนาดเจ็ดร้อยหนึ่งกิโล
ร้านปลาทูเนาะ
แล้วก็ส้มตำปูม้าปลากายทอดกระเทียมค่ะ
ใช่ใช่ อืม
สี่อย่างก่อน
ร้านปลาทู
แล้วก็
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรอร่อยบ้าง แต่เขาก็แนะนำหลายอย่างนะครับว่า
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ แล้วก็
มีหลาย ๆ อย่างเลย เดี๋ยวขอมาดูกันนะ
น้ำแข็งเนาะ
แป๊บหนึ่ง
น้ำเรามีแล้วเนาะน้ำแข็ง
บรรยากาศรอบ ๆ นะครับ ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
ซุ้มเหรอ <laughs> เป็นซุ้มนะฮะ นี้กับข้าวมาแล้วครับอย่างแรก น่าทานไหม ว้าว
ตำปูม้าจ้ะ
ส้มตำปูม้า
แตงกวาใหญ่มาก
อืม
นี่นะคะ ปูเป็นตอนๆเอ้ยไม่ใช่ปูเป็นตัวตัวเลยจ้า
ตอนตอน ไม่ใช่ปลาร้า
นี่
<laughs> ไม่ใช่ปลาร้านะนี่โอ้
ปูสดสดจ้า
น่าทานมาก อื
เอาไปก่อน
ม อ่ะ
ชิมแล้วนะ
พี่ฝนจะชิมแล้ว จะย้อนแสงนิดนึงนะ
ชิมสิชิมสิแล้ว
จะย้อนสอนนิดนึง
ย้อนแสง
อืม จะย้อนแสง
สะท้อนเหรอ
<laughs> ย้อนสอน
ชิมนะคะ
อื้อหือ
อืมอร่อย
ไวจง
อร่อยค่ะอร่อย
เฮ้ยเราสั่งข้าวไปด้วยเหรอ
คนละคนละ
เปรี้ยว
ด้านหลังเป็นทะเล
สองคนหนึ่งจาน
หวานนิดนึงแล้วก็ไม่เผ็ด
ทะเลแบบ เหมือนมันเงียบสงบดีเนาะที่นี่
อะไรคะ
อื
เนาะ
มตายตายตายเงียบมาก
กินได้ไม่เผ็ด
มาเที่ยวกันได้แล้วนะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา ก็เงียบสงบดีครับ
ฮะ
ที่
ชิมดูนิดนึง
อ้าวเลย
ออกเปรี้ยวหวานไง
ก็กินไอ้ที่ก็กินจริง
กินถั่ว กินถั่ว
<chuckles>
กินถั่ว กินถั่ว
นะ
รสชาติเหมือนเมื่อเช้า อืมเปรี้ยว หัวละ
นะพี่วัน
อืม รสชาติดี
หน้า หน้าดำปี๋เลยเนี่ย <chuckles> ย้อนแสง
ย้อนสอนใช่ไหมเอ้ยย้อนแสงใช่ไหม
<chuckles> โอเค เดี๋ยวเรารอดู
ทำไมมันดูจะเข้มข้นกว่า
อาหารมานะ บรรยากาศรอบๆก็ดีนะ
น้ำมันนัวไง
เออ คือเป็นริมชายหาดยาวเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีหลายร้านนะ
หรอค่ะ
นี่ผมก็ เดี๋ยวพา เดินลัดเลาะไปนะ อากาศดี นี่ครับ เป็นชายหาดยาวสุดเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นซุ้มๆแบบนี้นะ เราก็นั่งริมๆนี้เลย ยาว มีไม่กี่ซุ้มครับ ก็เลือกได้ครับตามใจชอบ ที่เราเห็นไกลๆนี้เป็น วัดนะอยู่ข้างบน เอ่อ ที่นี่จะมีพระตำหนักชั่วคราวของสมเด็จกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อ มาแล้ว
เออใกล้ๆหน่อยแล้วก็น้ำจิ้มมันติดมาแล้วค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว อะไรเนี่ย
รุ่ง
จุ้งเหรอ <chuckles> แหมเห็นไหม
อันนี้เป็นกุ้งทะเล
เซเลบเราก็
ใช่
ถ่ายกันใหญ่เลย <chuckles>
กรุ้งค่ะกรุ้ง
กุ้ง กุ้ง
อ่าคุณคณินดูเลย
หือ
นี่นะคะตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
กเลยนะคะไข่ด้วยเน้นๆ
อ่าฮะ โห เซเลบเราก็ถ่าย <chuckles> ถ่ายรูปกันใหญ่
แกงส้ม
<chuckles> แกงส้มอะไรอ่ะ ไข่ปลาริวเซียวใช่ไหม
ใช
ไม่ใช่ค่ะ ป่ลากาย ฮะ <chuckles> อ๋อ อันนี้เหรอ
ริวเซียว
ไข่ปลาริวกิว
ใช่ใช่ริว
อันนั้นปลาทรายใช่ไหมปลาทราย
แล้วก็ แล้วก็ใส่ยอดมะพร้าว
อืม ยอดมะพร้าว
กินแล้วนะคะ
ก็สั่งไปหลายอย่างนะครับ
พี่เร็ว ผลจัดมาแล้วคำแรก
อืม
เชิญค่ะ
อ่ะ คุณฝน
มีมันด้วยนะ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษครับคุณฝน
เลอะเปื้อนแน่เลย ค่ะไม่ได้ค่ะนานๆมาเที่ยวที
<chuckles> ในรอบ ในรอบกี่เดือนเนี่ย
อร่อยนะคะ หลายเดือนมากเลย
หลายเดือนเนาะ
อุ้ย นั่นไง เอาแล้วไง
อืม
กล้องนางดี
อื้อหือชมชุดสวยกระเด็นไปแล้วฮะ
เสื้อขาว
อ่ะ เดี๋ยวพี่หนุ่มขอ
เลย
นั่งรับประทานก่อนเขากำลังลุยกันแล้ว
ขายยังโอน
<laughs>
หอมมากเลยปลากายเออปลาทรายทอดกรอบ
ปลาทราย ปลาทรายทอดกรอบอืม
อร่อยมากค่ะ
อืมกินยัง
ร้อนๆเลยนะขอบคุณค่ะ
แล้ว
พี่หนุ่มขอนั่งชิมก่อนนะ ตั้งกล้องตรงนี้แล้วกัน
ให้ดูทะเลก่อนนะคะ
นะให้ดูเราชิมนี่แหละ
อ๋อ
ถึงแล้ว
เก้าสิบสามกับร้อยห้าโลนิดเดียว
บ้านกรูดบ้านกรูดครับ สวยมากเลย
ระวังข้างหน้าด้วยก็บอกขึ้นไหม ชั่วโมงสามสิบเก้า
เจอป้ายแล้วเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันดีกว่า
หนึ่งร้อยสิบแปดกิโล
เราต้องถ่ายตรงนี้เก็บภาพน้อย สวยจังเลย อ่า
เหา เฮ้ยบนหัวคนนี่นะแต่เหาก็ต้องอยู่บนหัวดีเลยอะโตโต อืม โหอินเทอร์เน็ตออกมานี่แบบเป็นคลอง คือแบบ
นี่เป็นบรรยากาศของ ชายหาดบ้านกรูดนะครับ ก็จะมีหลายร้านเลยนะครับหลายร้านที่ นั่งริมทะเลเย็นๆสบาย อันนี้ก็คือบ้านปลาทูซีฟู้ดที่เรานั่งเมื่อกี้นะครับ
เออ คนเด็กก็ไม่ เราไม่เคย โล
เงียบสงบเหมาะการพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวที่ต่อไปเรากำลังจะไปที่ ทุ่งวัวแล่นครับที่ชุมพรนะครับเดี๋ยว เราไปเจอกันที่มุมนู้นเลยดีกว่าไปแล้ว ถึงแล้ว คุณถาพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
เงียบมากเลยอะ
ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ
ดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศ โอ้ย ขับรถไกลมาก
ไม่กดจน
อึ๊บ นี่ครับทะเลอยู่ข้างหลัง โอ้ย แต่บรรยากาศดีตอนนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกนะ เราดู เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หนุ่มพาไปเที่ยวดีกว่าตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวรีวิวดูด้านในกันละกันว่า มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามกันดูนะไปแล้ว เดี๋ยวเรา ค่อยๆเดิน <laughs> พอดีพาคนป่วยมาเที่ยว <laughs> พี่ฝนเขาขาหักเพิ่งถอดเฝือกออกครับก็เลยเดินกระดกกระเดกนิดหน่อย บรรยากาศรอบๆนะ คันทรีคันทรี
อันไหนที่เป็น ห้องนี้ที่เป็นนั่นไงก็ ที่เป็นที่เป็นเตียงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะใช่ ไปดูเลยจ้ะ
อ่าเราไปดูห้องกันนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ของห้องนี้ใช่ปะ
ใช่สองห้องนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยว
เออ ห้องหนูห้องห้องเนี่ยก็ไปดูกันห้องห้องไหนแต่อันนี้มันเป็นห้องน้ำติดแบบนี้เลยนะ
นี่ครับ นี่ครับ
อันนู้นมีอ่างจากุซซี่อาบน้ำ
อืม มีห้องน้ำแอบไปดูก่อน่
ใช
นี่ โอเคนะ นี่ วินเทจวินเทจเห็นว่า <laughs> ออกจะวินเทจนิดนึงก็น่ารักดีครับคือพอเข้ามาปุ๊บก็มีที่นั่งนิดนึงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินออกไปนี่ถึงทะเลเลย นั่งนี่ เราไปดูห้องดีกว่า
ขับมาทางนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยหนูพี่อุ้มมาค่ะ แต่ว่าเห็นพี่อุ้มแจ้งมาในไลน์อันนี้ใช่คือพี่ใช่ไหม
เราไปดูห้องนี้ ห้อง
ก็เป็นห้องนี้กับห้องนี้ใช่ใช่เลย
พี่หนุ่มนอนสองห้อง ห้องนี้เขาบอกว่ามีจากุชชี่อ่ะ นี่อันนี้ห้องของพี่หนุ่ม มี Netflix ด้วยอ่ะ โอ้ย มีอ่างจากุชชี่ไม่ใช่หรอกพี่หนุ่มว่ามันเป็นอ่างที่เขาปั้นขึ้นมา <laughs> โอเคนะ เจ๋งอยู่ โอเค ฝนตก โอ้ย แต่อากาศดีนะ ดูสิ อากาศดีมากเลยครับ อุ้ย <laughs> ตกหลุม โอ้ย เอ้า พอพี่หนุ่มออกมาฝนตกซะงั้นนะ เอ้ย เดินแอบร่มก่อนดีกว่า อากาศดีมากเลยอ่ะ พอดีมาช่วงที่พายุเข้าพอดีสองวัน เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีฝนตกหรือเปล่า อากาศดี เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หนุ่มจะพาไปเที่ยวที่ในเมืองครับ ของไปไหว้ที่เสด็จเตี่ยครับ อากาศดีนะ ก็หยุด หยุดเที่ยวมากี่วันน่ะ กี่เดือนนะ สองเดือนกว่าโควิดนะฮะ ก็โอเคแหละ นี่ที่พักอยู่ข้างหลัง จองช้าไปหน่อยเดียวเอง ตรงนู้นน่ะสวยมากเลยอ่ะ เสียดาย เดี๋ยวลองทานอาหารเบาๆเข้าไปก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปชิมต่อนะครับว่ามีที่ไหนน่ากินมั่งเนาะ วิวสวยมากเลย พอดีวันนี้พี่หนุ่มมาเนี่ยนะฮะ ก็ช่วงพายุเข้าพอดีเนาะ มามืดๆทึมๆ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว
เจอของเล่น
เจอของเล่น อากาศดีครับ เงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนมาก เฮ้ย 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 เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาแล้ว
เจ้าถิ่นมา
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมา
เป็นมิตรมากเลย
<laughs> อ๋อ ชวนเล่น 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 เจ้าถิ่น มองไกลๆฝนตกแล้วอ่ะ โอ้ย คุณถามฝนตกแล้ว
อุ๊ยฝนลงเม็ดแล้ว
อ๋อ
จริงๆเราอยู่ภาคใต้เนี่ยฝนมันจะลงเม็ดพรำๆอย่างนี้อยู่ตลอดเนาะเป็นพัก
อืม แต่มัน มันนี่ฝน มันมาก็เป็นพายุแหละ
ๆอืม
เนาะ
ฝนลงแล้ว
ไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวไปเก็บภาพในร้านกาแฟดีกว่า
ร้านกาแฟ ใช่ เขาบอกอร่อยมากเลย
ใช่ แต่ไม่รู้จะได้กินกาแฟหรือเปล่า
มีพิซซ่า เรียบร้อย
เหรอ
คุณฝนสั่ง ม็อกเทลหรือค็อกเทล น่าจะเป็นค็อกเทลนะ
เหรอ
อืม
เดี๋ยว ดี๋ยวต้องไปเก็บบรรยากาศตอน
เนี่ย พี่หนุ่มเสียดายมากเลยครับ ไม่ได้ ไม่ได้จอง จองช้าไปหน่อยห้องเนี้ยครับ เนี่ย โอ้โฮ แบบ โอเคอะ
Family
อืม ดูแบบเก๋มาก มีข้างล่างข้างบน
ไม่เป็นไรห้องเราก็สวย
ห้องเราก็สวย ก็วิ่งลงทะเลได้เลยครับ <chuckles> อา
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดู
ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน บลูเลยนะ
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
บลู
สั่งฮาวิเยนมาหนึ่ง
มาแล้วครับ สั่งอะไรครับ
นั่งนี่ นั่งนี่ นั่งนี่
นี่
หานู่น
มาริบู
มาริโบ
มาริบู พี่ก้อสั่งอะไรครับ
ยูสุโซดาจ้ะ
ยูสุโซดานี้ สายคลีน <chuckles> สายคลีน สายคลีน ก็ อันนี้พี่หนุ่มอยู่ภายในร้านแล้วนะฮะ ตกแต่งแบบ อาร์ตอาร์ต อ่า
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อโอเค
เห็นแนวนี้แล้วนึกถึงสมัยตอน สิบกว่าปีที่แล้วที่พี่หนุ่ม ชอบดนตรีแจ๊สนะ ก็จะเที่ยว แนวแนว แจ๊สนะครับ ไปหลายที่ทั้งข้าวสาร ที่ที่เชียงใหม่ก็มีหลายแนว นี่ฮะ แต่มืดนิดนึงนะ มาช่วงเย็นแล้ว <chuckles> อากาศดีครับ ร่มรื่นเย็นสบาย